วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของการออกแบบธีมนะคะด้วยตัว Master Slide ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่าเรากำลังจะทำอะไรนะคะ มาดูธีมที่อาจารย์สร้างเก็บไว้ใช้นะคะ มี2ธีม อันดับแรกเลยก่อนที่เราจะมาทำธีมพวกนี้ได้ เราต้องเตรียมภาพก่อนค่ะ ต้องเตรียมภาพก่อนนะคะ อย่างเช่นอาจารย์ตั้งไว้เลยนะคะ เป็นโฟลเดอร์ ซึ่งเตรียมไว้หลายโฟลเดอร์ที่จะเอาไว้สร้างธีมนะคะ โฟลเดอร์แรกที่เตรียมไว้นะคะ ก็คือทำปก แล้วก็ตัวทำพื้นหลังสไลด์ นะ มาดูภาพที่เตรียมไว้ทำปกนะคะ อันนี้ก็คือปก ตัวนี้ก็คือเนื้อหาสไลด์ ก็เตรียมไว้ 2-3 ภาพ แต่ละสไลด์ก็จะมี 2-3 แบบอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือปก ตัวปกและพื้นหลังที่เตรียมไว้นะคะ อันนี้ก็คือปกพื้นหลัง โหมดวาเลนไทน์ อันนี้ก็เป็นปก อันนี้เป็นพื้นหลัง นะคะ อันนี้เป็นปกแล้วก็พื้นหลัง ดังนั้นเราเตรียม ภาพไว้ก่อนเลยนะคะ ที่จะทำปก ต้องคิดคอนเซปต์ อาจารย์ก็คิดคอนเซปต์แล้วนะคะ Pink Balloon ทำไว้2 อันนี้เป็นพื้นหลังเป็นปก เผื่ออยากจะเปลี่ยนสีก็เลยทำเพิ่มมาอีกนิดนึง ส่วนนี้หมวดเป็น Green Leaf ใบไม้สีเขียวนะคะ อันนี้เป็นปก นี่เป็นพื้นหลัง ที่อาจารย์บอกว่านักศึกษาต้องคิดคอนเซปต์ไว้ก่อน อันนี้เป็น Wood นะคะ เป็นพื้นหลังไม้ ปกกับพื้นหลัง นี่เหมือนกันนะคะ ปกกับพื้นหลัง ก็แล้วแต่ว่าพื้นหลังเราอยากได้กี่แบบนะคะ หมวด Coffee ชอบกาแฟ รูปกาแฟสวยเยอะนะคะ ก็เลยเตรียมกาแฟไว้เยอะเลย แล้วก็ทั้งเตรียมโลโก้ด้วย กรณีเราต้องการทำเป็นพื้นหลังเฉพาะ หมายความว่าใช้เฉพาะงานนั้นเลยนะคะ เราค่อยมาทำทีหลังนะคะ เราต้องเลือกแบบสากลไว้ก่อน ก็คือเอาไว้ใช้ได้ทุกๆงานหลายๆงานหลายๆแบบ แล้วพอเราต้องการที่จะมาทำเป็นพื้นหลังเฉพาะ เราก็ค่อยเอามาออกแบบ เฉพาะงานนะคะ นี่นะคะ ปกก็เตรียมไว้เยอะเลย อันนี้ก็คือเอาไว้ใช้เวลานำเสนองาน เกี่ยวกับการสอนวิชานี้แหละนะคะ พื้นหลัง PowerPoint Microsoft อันนี้เป็นพื้นหลัง กราฟิกแบบนี้ อันนี้ก็คือสามารถใช้ได้ทั่วๆไปนะคะ ทีนี้กรณีที่อาจารย์ต้องการทำเป็นพื้นหลังของคณะ อาจารย์ก็ออกแบบไว้2แบบนะคะ ก็คือตัวปกกับตัวพื้นหลัง กรณีต้องการนำเสนองานของคณะนะคะ เราก็ทำ ปกโดยมีโลโก้ชื่อคณะชื่อมหาลัยไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วตัวนี้ก็เป็นพื้นหลังของสไลด์ เตรียมเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเริ่มทำกันนะคะ ก็ง่ายๆนะคะ นะคะ เราก็มาเริ่มทำกัน นี่คือธีมที่เขาออกแบบมาให้เรา เรา get นะ เขาธีมออกแบบในตัว Office ให้เรามานะคะ กด Enter แล้วเราก็เลือกแบบธีมของแต่ละอันที่ Office เตรียมให้นะคะ นี่คือธีมของเขาเดี๋ยวเราจะมาสร้างแบบนี้เหมือนกันนะคะ แล้วทีนี้สังเกตว่าแต่ละธีมนั้นมีชื่อธีมนะคะ อันนี้ Organic นะคะ ลองไปเปลี่ยนแบบใหม่ดู แล้วกลับมาดูชื่อธีม อันนี้นะคะ Integral มาเปลี่ยนอีก สีม่วง แล้วก็มาดูชื่อธีมค่ะ เห็นไหม Ion Blossom มาเปลี่ยนอีก ดังนั้นเราก็จะต้องตั้งชื่อธีมของเราด้วยไงที่ให้ดูเนี่ยนะคะ คือเราก็ต้องมาตั้งชื่อธีมในสไตล์ของเรา นี่ Gallery นะคะ พอ get idea กันแล้วนะ ว่าเราจะทำอะไร เราก็มาสร้างใหม่ เปิดใหม่ของเรานะคะ มาที่มุมมองค่ะ สไลด์ต้นแบบหรือ Slide Master เราก็เลือกค่ะ เลือก เสร็จแล้วเราก็มาเลือกพื้นหลังค่ะ Picture or Texture Insert นะคะ แล้วก็มาหาภาพของเราที่เราเตรียมไว้แล้ว ที่จะเอามาทำเทมเพลตของเรานะคะ เอาอะไรดีเอาไว้อาจารย์เอาหมวด Coffee ละกันนะคะ Coffee ก็มีให้เลือกเยอะเลยนะคะ ถ้าอาจารย์ต้องการเอานี่เป็นปก อันนี้เป็นปก อ๋อไม่ใช่ต้องเลือกสไลด์ก่อน เลือกสไลด์ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเลือกปกทีหลังนะคะ เลือกสไลด์ก่อน เอาตัวนี้เป็นสไลด์นะคะ เดี๋ยวตัวนี้แล้วกัน เอาตัวนี้สไลด์ แล้วก็ apply all เลือกทั้งหมด เราก็จะได้พื้นหลังที่เป็นลายนี้ทั้งหมดนะคะ แล้วเราก็มาเปลี่ยนปกค่ะ จะคลิกเฉพาะอันแรกนะคะ แล้วก็เลือกปก เลือกอันนี้แล้วกัน เตรียมปกไว้เยอะ เสร็จแล้วนักศึกษาก็ต้องมาคลิกที่ตัว Master Slide นะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนชื่อ ถ้านักศึกษาคลิกที่เค้าโครง เห็นไหม มันจะเป็นชื่อเค้าโครง ถ้าเราต้องการเปลี่ยนชื่อธีมทั้งหมด เราต้องมาคลิกที่ตัว Master Slide แล้วก็คลิกคำว่า Rename แล้วก็ตั้งชื่อ อาจารย์ก็ตั้งตาม topic ที่ตัวเองคิดไว้ก็คือ Coffee Theme แล้วก็ Rename เสร็จแล้วก็ปิดไปค่ะ แล้วก็กด enter เราจะเห็นว่านี่นะคะ layout ที่เราเตรียมมาก็กด enter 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 นะคะ เราก็จะได้เค้าโครง ต่างๆนะคะ โดยที่มี ธีมของเรา แต่อันนี้เรามีเค้าโครงอันเดียวนะคะ นักศึกษาก็ลองเลือกเค้าโครงแบบอื่น การเปลี่ยนเค้าโครงก็ เราก็ทำเป็นอยู่แล้วนะคะ ก็แค่เลือก แบบเค้าโครงที่เราต้องการ เดี๋ยวเราต้องพูดเรื่องเค้าโครงอีกทีหนึ่งพอเราได้แบบแล้วนะคะ นี่ก็คือธีมที่เราเลือก มาเราสร้างขึ้นมานะคะ เราสร้างขึ้นมา แต่ทีนี้นะคะนักศึกษามาดู เราดูตอนนี้เป็น Coffee Theme แล้วนะ แล้วเข้ามาดูในหมวดของดีไซน์ออกแบบกันบ้าง เราอันนี้คือ this presentation ก็คือปัจจุบันที่เราเลือกอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเรานั้นนะคะ ไม่ได้เซฟไว้ มันก็จะหายไปนะคะ มันก็จะหายไป ดังนั้นเราต้องเซฟไว้ก่อน แล้วก็มาที่ไฟล์ แล้วก็ Save as browse นะคะ แล้วก็มาตั้งเซฟไว้ในเครื่องเราไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะหายไปนะคะ แล้วก็เซฟเก็บไว้ใช้ อันนี้คือกรณีเซฟเก็บไว้ใช้นะคะ เราจะไว้ในคอมเราหรือไว้ใน Handy Drive เราหรือจะไปไว้ไหนก็แล้วแต่ เสร็จแล้วเราลองเปลี่ยนธีมอื่นดูบ้าง เปลี่ยนธีมอื่นดู ธีมของเราจะหายไปนะคะ เพราะเราไม่ได้เก็บไว้ในเครื่อง อันนี้เขายังอยู่เพราะว่าเขามีอยู่ในระบบของ Microsoft นะคะ ที่เขามีสำเร็จรูปไว้ให้เราเลือกใช้นะคะ ถ้าเราอยากจะเอามาใช้กลับมาทำยังไงนะคะ เราก็มา browse ที่นี่ แล้วไปเอาที่เราเซฟเก็บไว้ใช้เมื่อกี้นี้ เราเก็บไว้ที่ไหน Coffee Theme อ๋อ นี่ไง เจอแล้วลืม เราเซฟอันนี้ไว้นะคะ แล้วเราก็ apply มันก็จะ ขึ้นมาแบบนี้ แต่ถ้าเราต้องการเซฟไว้ในระบบก็คือไม่ต้องการที่จะไป ไม่ได้เอา Handy Drive มาที่ทำออกแบบไว้ แต่อยากจะใช้ทำไงนะคะ เอาแต่โน้ตบุ๊กมานะคะ ก็เราก็มาเซฟธีมไว้ให้มันมาอยู่ในระบบนะคะ เราก็มา พอเราได้มาเราก็คลิกคำว่า save current theme นะคะ แล้วก็มาเลือกก็พิมพ์ให้มันมาอยู่ไว้ในระบบของเรานะคะ เพื่อที่เราจะได้เอาไว้เลือกใช้ ที่เราลองเปลี่ยนธีมอื่นดูบ้าง ดูซิมันจะหายไปไหม เสร็จก็มาดู เอ๊ะ ธีมที่เราสร้างไว้อยู่ไหน อยู่นี่เอง โอเค นะคะ มันก็ไม่ได้หายไปไหน แล้วก็มาเลือก Office Theme นะคะ พอเราได้ธีมแล้ว เราจะมาออกแบบเค้าโครงกันบ้างนะคะ เราก็เลือกธีมของเรานี่แหละ เสร็จแล้วเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเค้าโครงมาเป็นสไตล์ของเราเองนะคะ มาเป็นสไตล์ของเราเอง เราก็จะมาตั้งชื่อสไตล์เค้าโครงของเราด้วยนะคะ สมมุติว่าอาจารย์ใช้ตัวนี้แล้วกันนะคะ ซึ่งเค้าโครงเวลาไปใช้งานจริงเราก็ลบส่วนที่เราไม่ต้องการออกก็ได้เนาะ ดังนั้นตัวนี้เราต้องการเพิ่มมัลติมีเดียเข้าไป เสร็จแล้วต้องการเพิ่มอะไรอีก ใส่รูปภาพเข้าไป ถ้าเราไม่เอาเราก็ลบทีหลังได้นะคะ ก็เป็นการแค่ออกแบบเค้าโครง แล้วทีนี้ในแต่ละเค้าโครงนักศึกษาก็จะเห็นว่าเขาก็จะมีชื่อนะคะ ที่มันแมทกันกับตัวเค้าโครงนะคะ ดังนั้นพอเราไปเปลี่ยนเค้าโครงเราก็ควรที่จะตั้งชื่อใหม่นะคะ Media and Picture เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็ได้เทมเพลตของเรา เค้าโครงของเรานะคะ คือเราก็เปลี่ยนอันอื่นได้แค่ยกตัวอย่างหนึ่งอันแล้วกันนะคะ อันไหนที่เราไม่เอา เราก็ลบออกนะคะ เราไม่อยากได้ไหนเราก็ลบออก อันนี้ไม่เอาก็ลบออกนะคะ ลบออก ดังนั้นในธีมของเรานั้นเราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนหรือว่าลดตัวเค้าโครงลงได้นะคะ ทีนี้เราก็กลับมาดูใน Layout ของเรา เห็นไหมคะ เราก็จะได้ Layout ของเรา อุ้ย ไม่ใช่สิ ต้องมาคลิกที่ตัว <laughs> เค้าโครง สมมติว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยน Layout นี้เราก็มาเลือก แล้วก็จะเปลี่ยนไปตามแบบที่เราเลือกนะคะ ถ้าเราต้องการพื้นหลังหลายๆแบบนะคะ เราก็แต่ละเค้าโครงเราก็เลือกพื้นหลังคนละรูปแค่นั้นเองนะคะ กลับมาใหม่ก็ได้นะคะ ถ้าสมมติว่าอาจารย์ต้องการเลือกเค้าโครงตัวนี้นะคะ เป็นพื้นหลังแบบอื่น เป็นตัวหลังอันนี้แล้วกัน นะคะ ก็คือพื้นหลังที่ชื่อว่า blank ตัวนี้นะคะ จะกลายเป็นพื้นหลังที่มีรูปภาพประกอบ นะคะ ดังนั้นเราก็จะตั้งชื่อเป็น picture เราน่าจะใส่ ตัวเนื้อหาเข้าไปด้วยนะ เสร็จแล้วก็มาเปลี่ยนชื่อเป็น content and picture ก็ rename ไป แต่ถ้าเราต้องการเพิ่มโครงสร้างแล้วก็คลิกเพิ่ม insert layout เข้าไป แล้วก็ เราไม่เอาอะไรเลย เราจะให้มันเป็นว่างเปล่า เราจะเอาแทนเมื่อกี้นะ เราก็ตั้งชื่อมาใหม่เป็น blank ว่างเปล่า นะคะ ก็ rename ไป และตัวว่างเปล่าเราต้องการเปลี่ยนรูปอีกเพื่อให้มันแตกต่าง เราก็มาเลือกเปลี่ยน เอาเป็นอันนี้ละกัน โอเคค่ะ แล้วก็ปิด มาดู ที่หน้า Home แล้วก็ตรงเค้าโครงของเราบ้าง เห็นไหมคะ เราก็จะมี ตัว blank ตัวนี้เป็นธีมที่เราเลือก เอ้ย เป็นรูปภาพที่เราเลือกพื้นหลังที่เราเลือก แล้วก็ตัวที่มันเป็น Content and Picture ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้ ก็จะเป็นรูปนี้ นะคะ เสร็จแล้วเราก็อย่าลืมบันทึกไว้ใช้งาน บันทึกไว้ในเครื่องกับบันทึกไว้ในระบบ นะคะ อันนี้คือการบันทึกไว้ในเครื่อง นะคะ บันทึกไว้ในเครื่อง เสร็จแล้วก็ ทบทวนอีกครั้งหนึ่ง ถ้าต้องการที่จะบันทึกในระบบก็มาที่อะไรคะ Save Current Theme นะคะ ดังนั้นวัตถุประสงค์ที่ต้องการให้นักศึกษาทำก็คือ 1 นะคะ ให้นักศึกษาสามารถสร้างธีมของตัวเองขึ้นมา โดยใช้ Slide Master และเค้าโครงด้วยนะคะธีมและเค้าโครงของตัวเอง โดยสามารถที่จะ 1 เก็บไว้ใช้ในเครื่อง 2 สามารถเก็บไว้ภายนอกนะคะ ซึ่งสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ 2 แบบ กรณีถ้าสมมติว่านักศึกษาใช้เครื่องของมหาลัยทำงานใช่ไหมคะ นักศึกษาก็ ไม่สามารถที่จะเซฟไว้ในเครื่องไว้ใช้ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่เครื่องของเรา เราก็ต้องเซฟไว้ใน นะคะภายนอกอุปกรณ์เช่นเซฟใส่ Handy Drive ไว้ ส่งเข้าเมลตัวเองเก็บไว้ก่อนนะคะ หรือจะเก็บไว้บนคลาวด์อะไรอย่างนี้เราก็สามารถที่จะนำกลับมาใช้ทีหลังได้ แต่ถ้าเราต้องการที่จะเก็บไว้ใช้ในเครื่องก็ไปเซฟไว้ในเครื่อง แล้วก็ไม่ต้องพก Handy Drive นะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้เลยเหมือนกับตัว template อื่น ๆ ที่มีไว้ในเครื่องนะคะ ถ้ามั่นใจว่าออกแบบสวยพอนะคะ ค่อยไปเซฟไว้ให้เขาใช้ แต่ถ้าไม่ใช่ก็อย่าไปทำร้ายเขานะคะ เดี๋ยวเขาจะถามหาคนออกแบบอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคนะคะ อธิบายเพิ่มเติมแล้ว ก็หวังว่านักศึกษาที่ทำยังไม่ถูกต้องหรือว่ายังไม่ค่อยเข้าใจ ให้ลองทำเพิ่มอีกนะคะ มันไม่ได้ยากอะไรแค่เตรียมภาพ2-3ภาพแค่นั้นเองนะคะ เพื่อที่จะเอามาออกแบบธีมของตัวเองเอาไว้ใช้นะคะ ออกแบบเยอะกว่านี้ก็ได้เมื่อคืนอาจารย์นั่งออกแบบพอดีเป็นหวัดนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำ ไม่ได้อัดเสียงเพราะว่าเสียงอู้อี้ไงคะ วันนี้กินยานอนพักก็ดีขึ้นก็เลยมานั่งทำสไลด์ให้ดูนะคะ ก็หวังว่านักศึกษาจะสามารถออกแบบสวยๆโดยที่คิดคอนเทนต์ของตัวเองออกมาได้เก๋ไก๋สไลเดอร์นะคะ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปนะคะ วิธีการทำภาพดีกว่านะคะ ว่าเราจะเอาภาพมาออกแบบเป็นพื้นหลังหรือว่าการตกแต่งภาพด้วยง่ายๆด้วย PowerPoint เราจะทำได้ยังไงอะไรนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ